ครับ เป็นกระแสร้อนแรงกันมากนะครับ ในสื่อออนไลน์ในช่วงนี้นะครับ สำหรับเหรียญคริปโตเคอเรนซีลุงตู่นะครับ ในตามเว็บต่างๆนะครับ Twitter หรือว่า Instagram ต่างๆนะครับ ก็จะมีการพูดถึงเหรียญลุงตู่กันเป็นจำนวนมากนะครับ ล่าสุดนะครับ ก็จะมี มือดีนะครับ ผุดขึ้นมากับเหรียญโทนี่วูดซัมนะครับ ผุดมือดีสร้างเหรียญโทนี่วูดซัมหลังจากลุงตู่ ถูกเปิดตัวได้แค่ 2 วันนะครับ ดูเหมือนว่าสถานการณ์เหรียญมีมการเมืองไทย นั่นจะเริ่มคลึกครื้นขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีมือดีอีกรายสร้างเหรียญโทนี่วูดซัม หรือบุคคลที่เราก็ รู้ว่าใครนะครับ การออกเหรียญโทนี่ นั้นถูกทุกคนทราบดีว่า การออกเหรียญโทนี่นั้นทุกคนทราบดีว่า ไม่ได้มาจากเจ้าตัวเอง หากแต่เป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน โดยกลุ่ม community นะครับ แต่มันสามารถถูกใช้ซื้อขายเก็งกำไร ได้ตามปกติ บน Binance Smart Chain นะครับ ที่มีเว็บกระดานเทรดเหรียญคริปโตแบบ Decentralized มารองรับนะครับ เหรียญดังกล่าวนั้นดูเหมือนว่า จะไม่มีเว็บไซต์ข้อมูลใดๆมารองรับ หรือ White Paper เลยด้วยซ้ำนะครับ หากแต่มันถูก deploy ขึ้นมาเป็น BSC ในวันนี้เมื่อราวๆช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งของวันนี้ ซึ่งเป็นช่วงเวลาราวๆ2วันหลังจากการสร้างเหรียญลุงตู่คอย ตามที่มีข่าวกันมานะครับสำหรับเหรียญตู่คอย เหรียญลุงตู่คอยนะครับ นั่นหมายความว่านักเก็งกำไรหรือนักลงทุนที่คิดจะซื้อเหรียญดังกล่าวนั้น จึงควรที่จะระมัดระวังอย่างมาก เนื่องจากว่าหากกระแสหมดลงไปนั้น พวกเขาเสี่ยงที่จะถูก rug pull อย่างมากนะครับ หรือถูก run ออกจากระบบ อย่างมากนะครับ มีความเสี่ยงสูงมากนะครับสำหรับเหรียญโทนี่นะครับ ครับก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าเหรียญลุงตู่คอยกับเหรียญโทนี่นั้นจะเป็นยังไงต่อไป มีข่าวอะไรก็จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไปครับ
Have you ever had somebody owe you some money?
Do y'all know somebody that owe y'all some money?
I know a couple people. Man, give me my money. Jamal owe you $5. Tony owe you 10.
Yeah.
Man, give me my money.
Give me my money.